สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปันปัน
ไปขายมาแตะพุ่นไปขายมาแตะพุ่น
พี่น้อง
ออกจากกระปุกหมดเลยลงรายงานมา
ให้หัวก้อนยังสิไปซอยได้บ่ คุบน้ำบ่ทัน้
โอ ย
ว้ายว้ายพ่อ อุ้ย อุ้ยลมหลายคนแล้วเจ็บอยู่เด้อ ลูกได้บ่ล่ะพ่อ เอา ก็พ่อกระลมหลายคนเจ็บอยู่เด้ลมแห้งบักคัก โอ้ย หลายคนแล้วเมีย ห่วยห่วย
อุ้ยเดี๋ยวเกียร์นี่บ่เท่าใดเด้แต่ว่านั่นแหม
มันบ่รู้ว่าลมมันมีหญ้าคุ้ม
เครืออันนี้แมวมันหลาย
เอ้ย อันนี้ของใครนี่
ไป ของไอ้ ของยายของเราบ่ขวม
โอ้
อืม
อ๋อ
โอ้ยตายเลย
ห่วงสุดก็คือซ่อนนี่นะเรา นี่
เออสอนก็ของพี่ไอ้ อุ้ยมึงทานางเนี่ยงามมากเลยเด้
บาดบ่ล่ะคะ
บ่บาด
แม่ลุงเรามาเห็นภาพบาดตา ข่อยก็ว่าได้ถ่ายคลิป
แล้วเราสิหัวหลอดสักลมสักใจกัน
ที่จริงนี่สิหยิบกล้องถ่ายแล้วแต่ว่าย่าน ขึ้นเท่ามันบ่ได้เด้หนูระวัง
อุ้ย อุ้ย
เมื่อพอเราล้มเจ็บอยู่เด้
เออเราตีลังกาเด้อเราบ่ได้ลงคือไอ้เด้อบางหัน
มาหัน ยังมาแล้วดิ่งลงแบบนี้เลย
เออ
เจ้ายังว่าเล่มล้มคุบอันนั้นเจ้าเราคุบเบิดโตเลย
ของเครือ บ่ของไอ้คุบขึ้นทางของเรามันปีนลงมาจังซี่
คุบแม่น ไผอยู่หัวเราบ่แตกมันมีมันหินน้ำเด่นนั่น
เห็นแล้วเนาะ
หินเป็นระยะระยะ บ่พ่อขับรถนั่นเห็นบ่ เรานั่งพักขาเห็นบ่เขาเจ็บอยู่เด้
ใครตัวเราบ่กินลงมาทางพี่อีกเบิ่งทางพี่มีแต่หิน
แม่น มีแต่หินพร้อมหม้องเราลงแล้วมีเครือไม้บังทางลงทางขึ้น
ของไอ้ของเครือไม้เด้นี่
โอ้ ไปย่างบาด
เอา
อ๋อ แล้วตกใจยันข่อยห้องทางนี้แล้วข่อยก็ไปห้องทางนั้นเนาะข่อยจะสิเอาผู้ใดก่อนหน่อย
ย้อนพอดี โอ้ยแม่เป็นไรกัน
โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาฟังลำบ่ฟังให้มันแจ้งเด้อ มันสมกับมันข่อยบึนขึ้นบึนลง ข่อยซอยไว้ได้เด้อรอบเนี่ยข่อยเด้อ
แม่ซอยขาดแม่ ขอบคุณค่ะ
หนูขึ้นได้อยู่คันบ่มีของ
เออ
เนี่ย อึบอึบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวว่าพ่อแม่เข้าเล่าเดี๋ยวพ่อแม่มาล่างนี่นะ
โอ้ย
พ่อแม่มาห้าวใหญ่แหลม
อืม ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
บ่ได้เอาหน่อไม้มา ไม้มาให้ก็เลยเสียดายนะ
อืม อืม พ่อเราตั้งกฎเหรอ
บ่แม่นเมียขมอ
หลวงพ่อเฮาตั้งกฎเหรอ
บ่เต็นมาเลย
หนาวเด้
เฮ็ดจังได๋ โอ้เต็มรถบัส
แม่นอยู่ดอกพ่อ นั่งได้อยู่ดอกมันบ่นั่น โอ้พี่น้อง อันตรายอยู่นะคะเจ็บตัวแม่ พี่แก้มแล้วลม เก่งคุลุกคุลุกอยู่ ในคลิปนี่ล่ะ
ตกใจเบิด
แล้วลม
เจ็บไล่ซอยใจบ่ติ
ถามเราบ่แล้วเจ็บบ่แล้วสิเจ็บมื้อแลงพุ่นล่ะมันบ่มีหินดีใครอยู่ ใช่ล่ะ ก็จะย่างไปทางนี้ เบิ่ง
ไอ้ปัน
บ่เจ้าล้มแล้วปึ๊บ
ไอ้หัวปากก
ข่อยกำลังเอนกล้องขึ้น
กระต้าข่อยแม่ความแม่ของเจ้าว่าเป็นหยังแล้ว
เบิ่ง ขาแดงเบิดแล้วพุ่น แม่บ่แม่นตะลาวเด้พ่อหนูกำลังโอยกำลังสิซอยพี่แก้มลุกขึ้นพ่อใหญ่นั่นก็ล้มอีกอะ
บ่ทะเลาะบ่มันจงเกี้ยใหม่แล้วก็มันอันนี้แม่
อ๋อ มันลงแบบ
แม่นั้นบ่ได้เจ็บ แต่ว่ากระตาเอากระตาลงก่อนมันเลยสาใส่ใหญ่อย่างมันเลยบ่เจ็บ
อ๋อ
แต่อย่าหัวค่ะ ที่ไปอันนี้สตอรี่อยู่ เฮ้ยโดนเจอเลย
กล้องข่อยเปิดนะ
อุ้ยน้องไล่ก็อยากว่าคักเด้มาเลย
เธอสิบอกให้ฟัง พี่แก้มตกหม้องทางขึ้นนะ กิ่วกลุกกลุกลุกสัญญาณก็สิหอบเกตว่าซั่นบัดนี้คนกำลังสิซอยพี่แก้มข้าวหนึ่ง ทางพุ่นก็ล้มอีกพ่อใหญ่อิหยังก็ขับรถถ่ายคลิปดีๆน่ะ
ปากโกด
เออย่างไปย่างไปล้มหัวเสียบลงอั่น
<laughs>
มันสูงอยู่เดะเกือบหัวแตกเลาน่าจะเจ็บอยู่
ทางอันนั้นเลย ขึ้น
พอเลาลงทางหัวเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you เมื่อยเอาซะนี่ละ จังว่ากันใหม่หมดแรก
วันเกิดหลายคนน่ะสูกูทุกข์พอดี
เหมือนทางขึ้นภูบ้านข่อยเลยนี่
บ่ เรือนเจ้าอยู่ทางเทิงซี้แต่เรือนเธอ
แบบนี้เลย บอมันเป็นทางลัดไปตัวเมือง
อืม
ขึ้นเกิง
บ้านฉันคือบ่มีผอกมีภูคือเพิ่นดีแล้วเหรอวะ
เดี่ยว ภูเขาล้อมรอบในบ้านน้องนะ
บรรยากาศดีมากเลยอะ
ภูเขาล้อมรอบ
อยู่ไกลเมืองบ่
ไกล เป็นร้อยกว่าพี่
โอ้ตายแล้วฉันอยู่บ่ได้เด้อ
ไกลเมือง
ฉันยังว่าห่าง18-19โลหนึ่ง
ตัวอำเภอกะ16 โล บ้าน มันนอกกันไป
นั่นล่ะบรรยากาศดีแล้ว เอ อ
Happy birthday นะคะ
ค่ะ Happy Birthday น้องไบเออร์คนสวยนะคะ
อาบน้ำแล้วบอก
เรียบร้อยตั้งแต่มาแล้ว แต่ขอลองสุดเก่า
ว้าย
หอมมาแต่ใส่ในกับเครื่องอาบน้ำพอหอมมาหลายบ่ได้
อาบน้ำปะ
ฉันมาซาเล้งก็มันไปพะเย็นนั่นจะเมาบ่เมาเอาหมู่ฉันมาได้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 บัดนี้พอสิฮอดทางโค้งฉันเตียงสิลุกออกเกือบแม่นหัวแตก
ทางปิ่นว่า
โอ้ยพะเยนนี่มันเหลือใจแต่ศูนย์ให้เราคุยปะ
ได้หลายบอเห็ด ได้หลายบอใจ
บอจ้าเก็บผักหวานจ้าไม่ได้เก็บเห็ด
เก็บผักหวาน
ชมพู่มาจะเก็บผักหวาน
เก็บผักหวานอยู่ไสใส่
จ้า
เป็นผู้มาเก็บผักหวาน
ใส่ผักหวาน มันหวานหม่องใด
เขามีเลยบอ หมอนภายในก็หมอนหมาออกลูกแท้
เฮ้ย
เมื่อหลายสุด ปั๊มหัวใจนะแม่
ปั๊มปั๊มปั๊มแบบ
กี่หลายชีวิต
เออ
ก็เลยกับแม่
จะไปแต่งตาสีเขียวสีล้ำยุคกลางโค้งกว่านี้
เออมันต้องเขาตีม
ตริมป่าไม้น่าชม
ตีมถ้ามิทาตกเขาน้ำเนี่ย
โอ้ยแม่บ่ไหว
อ๋อ โดดแบบโดดหาแล้วทำทาตกถ้าทาเจ็บ
ไม่เทียบ แสดงเขา
<laughs> อยู่ในคลิปนี้
ข้าวยาง
ฮะ
ข้าวยาง
ฉันหัวจะไปยางมานี่นั่นแหละฉันเนี่ยวันนี้ฉันว่าพี่แก้มขึ้นทางนี้ฉันรู้สึกผิดว่ะฉันขึ้นลงทางนั้นมันไกล อย่ามาลมทวนแบบนั้น
แสดงลม
มันเกิดล่มหมูเลยตี
เอาอีกแล้วเตี๋ย
มันเกิดล่มหมูเลยตีน่ะ
เออ
ว้าย
ให้มาหมู
ไอ้อย่างขนาด ว้าย
<laughs>
มันเกิดกับเฮ็ดไงโพด
ปั๊มปั๊มแบบกระดกดากไหมปั๊มแบบก็ยังได้คลิปไหมเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
มันเกิดกับเฮ็ดไงโพดล่มหมูตัวหนึ่งพุนอ เฮ็ดดีครับ
หมูป้าเก่งไหมเอาของลางนะเด้อ
ข้างล่างเบา
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปันปันขออนุญาตลาก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายตายแล้วแต่คลิปนี้มีเจ็บ